วันนี้แจ็คทำวุ้นกะทิหน้าเฉาก๊วยใบเตยเป็นวุ้นถาดแช่เย็นๆทานเล่นชื่นใจสามารถแก้ร้อนในกระหายน้ำได้พร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับแจ็คจะเริ่มจากการทำวุ้นชั้นแรกนะครับเป็นวุ้นกะทิให้เราตั้งหม้ออย่าเพิ่งจุดไฟใส่น้ำเปล่าลงไปสามร้อยมิลลิลิตรแล้วเทผงวุ้นลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะปล่อยให้ผงวุ้นจมลงไปนะครับแล้วก็แช่ทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลาสิบนาทีเพื่อให้ผงวุ้นอิ่มน้ำต้องแช่สิบนาทีขึ้นไปนะครับเวลานำไปต้มผงวุ้นจะได้ละลายง่ายทำเสร็จออกมาเป็นวุ้นแล้ววุ้นจะได้ไม่คายน้ำครับทีนี้มาเตรียมเฉาก๊วยกันแจ็คซื้อมาเป็นก้อนแบบนี้เลยนะตอนซื้อมาก้อนใหญ่กว่านี้ครับอันนี้แจ็คหั่นครึ่งแล้วนำมาขูดสไลด์เป็นเส้นแบบนี้ปริมาณที่ใช้ใช้ประมาณห้าสิบกรัมนะครับแต่ที่แจ็คขูดเยอะเนี่ยเพราะว่าทำเมนูอื่นด้วยลักษณะของเฉาก๊วยเนี่ยจะเป็นเส้นๆแบบนี้ใครจะหั่นหรือขูดเส้นแบบแจ็คก็ได้นะตามชอบครับสำหรับเฉาก๊วยที่ใช้ในวันนี้แจ็คใช้แค่ห้าสิบกรัมนะไม่ใช้เยอะครับแล้วกลับมาดูที่หม้อวุ้นของเราครับครบสิบนาทีแล้วจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลางคนไปเรื่อยๆให้ผงวุ้นละลาย ผ่านไปไม่นานผงวุ้นละลายดีแล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปสิบช้อนโต๊ะเกลือป่นอีกหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาแล้วก็คนให้น้ำตาลละลาย ทีนี้ใส่กะทิกล่องลงไปห้าร้อยมิลลิลิตรใช้เป็นกะทิกล่องนะครับสะดวกดีแล้วก็คนให้เข้ากันปล่อยทิ้งไว้ให้กะทิเดือด พอกะทิเดือดขอบหม้อแบบนี้ใช้ได้แล้วนะครับปิดแก๊สยกลงได้เลย นำมาเทใส่ถาดครับแจ็คใช้ถาดขนาดแปดคูณแปดนิ้วนะเทลงไปได้ทั้งหมดเลยนะครับ พอเทลงไปแล้วเนี่ยให้เราช้อนฟองออกด้วยหน้ากะทิจะได้เนียนๆครับ ทีนี้ทำวุ้นชั้นที่สองให้เราตั้งหม้ออย่าเพิ่งจุดไฟเหมือนเดิมนะครับใส่น้ำเปล่าลงไปแปดร้อยมิลลิลิตรแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ผงใบเตยลงไปด้วยครับแจ็คใช้ผงใบเตยของดอยอ่างขางเป็นถุงแบบนี้นะปริมาณที่ใช้แจ็คใช้ครึ่งช้อนชานะครับใส่ลงไปแล้วคนให้ละลายเข้ากันกับน้ำ แล้วให้เราใส่ผงวุ้นลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะครับปล่อยแช่ทิ้งไว้เป็นเวลาสิบนาทีเหมือนเดิมเลยให้ผงวุ้นอิ่มน้ำครบสิบนาทีแล้วเราก็ต้มวุ้นได้เลยจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลางครับเหมือนเดิมเลยคนไปเรื่อยๆให้ผงวุ้นละลายแจ็คใช้ไฟกลางนะครับในการต้มวุ้นพอผงวุ้นละลายดีแล้วเนี่ยใส่น้ำตาลทรายลงไปสิบสามช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้ละลายเข้ากันแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับวุ้นของเราจะใสๆแบบนี้เลยนะวุ้นกะทิชั้นแรกหน้าตึงๆแล้วนะครับแค่พอตึงๆก็พอตักวุ้นใบเตยมาหนึ่งกระบวยครับแล้วก็เทลงไปทีนี้นำเฉาก๊วยที่เราขูดเส้นไว้ใส่ลงไปหลังจากที่ใส่เฉาก๊วยลงไปเนี่ยให้เรากระจายตัวเฉาก๊วยออกด้วยถ้ารู้สึกว่าแน่นเกินไปให้เราตักออกนะครับเพื่อความสวยงามอยากให้เป็นแค่เส้นๆกระจายกระจายนะครับเวลาตัดออกมาจะได้สวยพอกระจายเส้นเป็นที่พอใจแล้วเติมวุ้นให้เต็มแล้วปล่อยทิ้งไว้ให้เซ็ตตัว ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงวุ้นเซ็ตตัวดีแล้วนะครับให้เราตัดออกจากถาดตัววุ้นทั้งสองชั้นเนี่ยไม่ลื่นหลุดออกจากกันนะครับติดกันดีมากๆรสชาติหวานมันอร่อยทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ